หัดทำเฉาก๊วยครั้งแรกพี่น้อง ทำเป็นแผ่นเรียบร้อยละ กำลังตัดนะพี่น้อง จะตัดเก็บไว้กินนะคะ แก้ร้อนในจ้ะ ซื้อผงเฉาก๊วยมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วตัดใส่ถ้วยใส่ถ้วยไว้กินนะพี่น้อง ตัดแล้วนะคะ ยายปลาก็เตรียมภาชนะนะคะ สำหรับใส่เฉาก๊วยเอาไว้แช่ตู้เย็นไว้นะคะพี่น้อง ตัดชิ้นใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวนะคะ ไม่ต้องทำพิถีพิถันนะคะพี่น้อง นะคะ หัดทำครั้งแรกเด้พี่น้อง ก็ได้ผลดีเด้ <laughs> งามเชียวค่ะ นะ ไม่มีถาดนะคะ ก็เลยใช้ไอ้ที่อะไรนะ ที่ตุ๋นของคุณตาเนี่ยนะคะ ที่ตุ๋นเนื้ออะไรเงี้ยนะ อบเนื้ออะไรเงี้ย ภาชนะอบเนื้อมาใส่แทนนะพี่น้อง นี่ยายปลาก็ตัดเอาใส่ภาชนะเอาไว้กินนะคะ นี่จะตักใส่ถ้วยด้วย นี่ เดี๋ยวกินแก้ร้อนในสักหน่อยพี่น้องนะ ทำเอาไว้นะคะ ทำไว้แช่ตู้เย็นไว้เนาะนะคะ เอาไว้กิน เวลาหิวนะคะพี่น้อง อันนี้ยายปลาใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาหวานเล็กๆน้อยๆนะคะ เวลาหิวเรา ยายปลาชอบกินนะ ยายปลาก็เลยต้องทำไว้เยอะๆเนี่ย แล้วหิวเราก็เอามาทำกินเองนะพี่น้อง ค่ะ เฉาก๊วย เฉาก๊วยนะคะ กินใส่กับนมก็ได้นะ นมจืดก็ได้พี่น้องนะคะ เดี๋ยวยายปลาใส่กับนมจืดนะ หมดแล้วค่ะ เนาะนะคะ เนี่ย เฉาก๊วยยายปลาพี่น้อง หัดทำครั้งแรกนะคะ เป็นจั่งใด ฝีมือใช้ได้บ่พี่น้อง นะคะ พอดีคุณตาซื้อของมากินแล้วมันเป็นภาชนะแบบนี้พอดีนะ มีฝาปิดนะ มีตัวล็อกพอดีนะคะ ยายปลาก็เลย เอ๊ะ ล็อกยังไง อันนี้นะคะ เปิดปิดล็อกเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ยายปลาชอบลืมปิดปิดเปิดเปิดอยู่เลยนะคะ เฉาก๊วยจ้ะ เด้อพี่น้อง กินเฉาก๊วย ยายปลาหัดทำเฉาก๊วยครั้งแรกนะคะ ก็จะใส่นมจืด กินกับนมจืดนะพี่น้อง ค่ะ แก้ร้อนในนะ เฉาก๊วยนมจืดพี่น้อง เด้อมากินด้วยกันจ้า พี่น้องมากินเฉาก๊วยจ้ะ ทำเฉาก๊วยกินเองในต่างแดนพี่น้อง เนี่ยค่ะ เฉาก๊วยใส่นมจืดพี่น้องนะ มากินด้วยกันคำใหญ่ๆ ไม่ต้องหวานมากนะ หวานกำลังพอดีพอดี อร่อยอะ นานๆ ทำ มาทำกินในต่างแดนนะ ซื้อเฉาก๊วยผงมาพี่น้อง ใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ชอบกินเฉาก๊วยเงี้ย ซื้อผงเฉาก๊วยมาทำกินเองในต่างแดนได้พี่น้อง ข้างซองเขาก็จะมีบอกนะคะว่า วิธีทำยังไงอะไรยังไงอะนะคะ ไม่งั้นก็เข้าไปดูใน YouTube ก็ได้ หรือ Facebook ก็ได้ หรือช่องทางอื่นๆ ที่เราสามารถค้นหาได้นะคะเพื่อน อร่อย ยายปลาใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ยายปลาทำไว้เยอะอยู่นะคะ ใส่กระปุกไว้ เอาไว้กินเวลาแก้ร้อนในอ่ะพี่น้อง ยายปลา ตอนนี้ยายปลาร้อนในนะคะ ยายปลาเลยทำกินเนาะ อร่อย